มีคนหนึ่งแอบมองแต่เธอเท่านั้นและมีคนหนึ่งนั้นคิดไปไกลคือฉันทำเป็นเหมือนเพื่อนไป ให้ได้ใกล้เธอไม่อยากเผลอมองแต่กลัวจะรู้ว่ามีคนหนึ่งชอบเธอ
นนกุลเสิร์ฟหวานพร้อมเพลงสุดคลั่งรักแอฟทักษอรเป็นแฟนแล้วยังจีบกันทุกวันนาทีนี้นะคะคงไม่มีใครหวานเกินคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิงอย่างพระเอกสุดฮอตนนกุลชานนท์สันตินธรกุลกับผู้ที่สร้างตำนานมีมรักติดจรวดผมนะรอพี่เขาได้แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนานตั้งแต่เปิดตัวคบกันนะคะก็สลับเสิร์ฟโมเมนต์ชวนฟินมาให้แฟนๆเนี่ยได้ดูกันแบบไม่มีพักจริงๆค่ะอย่างโมเมนต์ล่าสุดนะคะก็คงจะเป็นคลิปที่คุณพี่คนสวยแอฟทักษอรเนี่ยได้มาโพสต์คลิปลงช่อง TikTok ของตัวเองกับแคปชั่นว่า Pre-order หรือยังคะ แล้วก็แท็กนนกุล คลิปไม่กี่วินาทีแต่ทำคนดูวนไปแล้วคนละหลายรอบ เพราะว่าไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนดีเลย แอฟนนกุลสวยหล่อทั้งคู่ค่ะ แถมงานนี้นะคะมีความเซ็กซี่เบาๆของพี่แอฟที่นานๆทีเนี่ยจะได้เห็น แล้วก็ความเขินของหนุ่มนนกุลพี่ งานนี้นะคะมีความหูแดงอีกแล้วค่ะแหมแหมแหมหวานขนาดนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่า pre-order หรือว่า pre-wedding นะคะแม่ ได้คนพิเศษอย่างนนกุลนะคะก็ไม่น้อยหน้าค่ะออกมาเสิร์ฟหวานพร้อมเพลงสุดคลั่งรักแอฟทักษอรเป็นแฟนแล้วยังจีบกันทุกวัน ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยได้มาโพสต์ภาพความน่ารักของแอฟนนกุลนะคะต้อนรับวาเลนไทน์พร้อมแคปชั่นและก็เพลงประกอบชวนฟินว่า Pre-order ต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์กับแฟชั่นเซ็ตของพวกเราสองคน แล้วก็แท็กแอฟทักษอรจากซีรีส์หารักด้วยใจเธอ Find Yourself พร้อมการสัมภาษณ์คู่ครั้งแรก หลังจากโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปได้คุณพี่คนสวยแอฟทักษอรเนี่ยรีบเข้ามารายงานตัวพร้อมกับอีโมจิส่งยิ้มตาเป็นประกาย และหนุ่มคนพิเศษนนกุลนะคะก็เข้ามาหยอดกลับพร้อมกับอีโมจิหัวใจ แล้วก็ส่งสายตาเป็นประกายเช่นกันแหมแหมแหมเขาเนี่ยก็ขยันหยอดหวานความคลั่งรักไม่มีแผ่วจริงๆค่ะ หลังจากโมเมนต์นี้นะคะเผยแพร่ไปถ้าไม่แซวก็คงจะไม่ใช่ชาวเน็ตไทยอะเนาะต่างเข้ามาแซวในความคลั่งรักของคู่นี้มากมายอาทิเช่น ฟังเพลงยังคะหวานมากๆเป็นแฟนแล้วก็ยังจีบกันทุกวันน่ารักมากๆค่ะ หวานมากคุณชานนท์เขาจีบผ่านเพลงไม่แผ่วเลยค่ะพี่แอฟมีคนเข้ามาสารภาพความในใจค่ะพี่แอฟน่ารักอ่ะใส่เพลงนี้มาคนโสดอยู่ไง จีบตอนนี้ไม่รู้จะดีไหมปล่อยเธอไปคงโคตรจะคิดถึงฉันควรทำอย่างไรเพลงน่ารักมากแฮชแท็กมันจะมีคนนึงเพลงประกอบของนนท์คือไม่เคยผิดหวังจริงๆมันจะมีคนหนึ่งที่ทำทุกวันให้เหมือนว่าแปดสิบวาเลนไทน์อ่ะเพลงนี้คือความรู้สึกจริงๆชิมิชิมินี่มันคนคลั่งรักหรือเปล่านะ โอ้ยเพลงน่ารักอ่ะมีคนนึงอ่ะใช้หน้าที่การงานในทางที่ชอบหน้าไอจีนนกุลมีแต่รูปเธอจ๋าชานนท์หวานล้านไม่รู้จะอินละครหรือว่าอินชีวิตจริงเขินอยากมีแอปทักษะเป็นของตัวเองบ้าง
มีคนหนึ่งแอบมองแต่เธอเท่านั้นและมีคนหนึ่งนั้นคิดไปไกลคือฉันทำเป็นเหมือนเพื่อนไป ให้ได้ใกล้เธอไม่อยากเผลอมองแต่กลัวจะรู้ว่ามีคนหนึ่งชอบเธอ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ